นิดนึงได้ไหมคะท่อนฮุกนิดนึง
อยากมีความรักดูสักที อยากจะรู้ว่ามันจะดียังไง เป็นคนในเพลงเหงา มันช่างเศร้าใจ อยากจะมีสักคนโอ้อยากมีใครสักคนคงทำให้เพลงรักฉันไม่ต้องเหงา เฮ้ยเพราะสุดในชีวิตเลยครับเวอร์ชันนี้
น่ารักมากทุกคนก็แบบพยายามช่วยปะดะดะอะไรอย่างงี้
อ่า แล้วจำได้ที่รูปมีเสียงอ่าพี่ เควินแน่นอนแหละมาเสียงเสียงสีเข้มมาเลยอะแนวดนตรีด้วยขอแนวดนตรี
ใช่ครับ คือหลังจากที่ทำเพลงมาจบปุ๊บก็เป็นพี่โตเหมือนกันครับนิยามเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ยเรียกว่า acoustic soul ครับ
อ๋อ acoustic soul
ใช่
นึกว่าพี่ต้นบอกว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำกำลังทำอยู่เนี่ย
มันผิด
มันผิดว่ะ พี่ทำไม่ได้แล้วพี่ขอโทษพี่โตก็วิ่งออกไป ร้องไห้น้ำตาไหล
ก็เป็น acoustic soul
แล้วเมื่อกี้ได้มีการเกริ่นชื่อขึ้นมานะครับนอกจากพี่โตนแล้วก็มีธนกิจพานิชชีวิต
ครับ
ว่านด้วยนะฮะมาร่วม produce
ใช่
เควินเควิน
กันอ่าแล้วก็เควินด้วย
ครับ
ขอตั้งแต่ว่านก่อนเป็นไงมาไงอยู่ดีๆว่านไปแจมอะไรกับวงนี้ด้วย
คือต้องบอก
คือเล่นเกมอยู่ด้วยกัน
เล่นใช่ครับ .A ครับ
จริงเหรอ
จริงๆเริ่มมาจาก .A ที่เราไปเล่นกันแหละพี่คือเวลาเราไปเล่นเกมเนี่ยว่านก็จะบอกว่าเฮ้ย มีเพลงแต่ก่อนนะว่านก็จะแบบมีเพลงที่เขาทำเองเนี่ยมาแลกกันฟังผมก็บอกเฮ้ยเราก็มีเหมือนกันว่านเอาไหมผมฟังประมาณยี่สิบเพลงครับผมบอกเฮ้ยเราก็มีเหมือนกันหนึ่งเพลง <laughs> หนึ่งเพลงครับ
อ๋อวันแรกกันเอาแบบประมาณว่า
อ่าแลกกันครับ ว่านเออว่านว่านพอว่านฟังปุ๊บว่านรู้สึกบอกเฮ้ยมันดีนะก็คือมัน
อ๋อแปลว่ายี่สิบเพลงที่ว่านให้ก้อฟังเนี่ยไม่มีดีเลย
ไม่ดีเลย
ไม่ไม่ชมเขาบ้างเลยเหรอ
มาถึง <laughs> ผมก็เนี่ยมีเพลงหนึ่งให้ว่านฟังพอว่านฟังจบปุ๊บว่าแบบน่าจะทำนะ
เฮ้ยดี อืม
ดีนะเพราะไม่มีเพลงอื่นให้ฟังด้วยอ่ะก็น่าทำเพลงนี้แหละ
มีเพลงเดียวมีอยู่ตัวเลือกเดียวแหละ
อ่าอ่าแล้วทำยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ใช่มี ใช้เดียวก็คือแบบพอพอนั้นเสร็จปุ๊บว่านก็เลยแบบเอาไปคุยกับในทีมครับ
อืมในทีมโปรโมเตอร์ทีมงานในบริษัทคือเฟนิเชียนะครับว่าว่านก็แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับทีมงานคุณภาพของเราครับ
ช่วยเข็นช่วยดันบอกเอ้ยมาแน่มาแน่
มาแน่
อืม
มาที่ไหนไม่รู้แต่มาแน่
พี่โตนเป็นไงบ้างเอาไปเจอพี่โตน
พี่โตนครับก็เอ่อว่านก็แนะนำพี่โตนให้เพราะรู้สึกว่าพี่โตนเนี่ยน่าจะเข้าใจดนตรี
พี่ตองคือใครวะเนี่ยไม่รู้
ที่เป็นแบบเรา
โตนโซฟา
เลย
โตนโซฟาครับ
คือเรื่องมหัศจรรย์
จันที่เราได้พบกันพี่โตนเนี่ยเราก็ติดตามผลงานเขามาตั้งแต่แบบโหอยู่มหาลัยแล้วอะ
ตั้งแต่พี่โตนอยู่มหาลัย
ได้บอก
เฮ้ยผมเคยเห็นเขาเล่นคอนเสิร์ตแต่ผมอยู่มัธยมเลยนะ
จริงเหรอครับ
โอ้นี่คือจะย้ำว่าเขาแก่ใช่ไหม
นี่ด่าพี่โตนแก่แล้วครับ
อ่ะ มีใครดูพี่ตองตอนประถมอีกไหมคะ
ไม่มีใคร
ไม่มีครับไม่มีใคร
ไม่มีแล้วนะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
เกทับ
ค่ะ
เว้ยเอากลับ
อ่ะ
<laughs> ครับ
มาเจอพี่โตนทำไงเป็นไงบ้าง
แล้วพี่โตนก็รู้สึกตื่นเต้นครับแบบมือสั่นเลยตอนเอาเพลงให้พี่โตนฟังครับเออเรื่องดนตรีเนี่ยก็เพื่อนๆก็ หัดพี่โตนก็คุมดนตรีให้เหมือนกันครับ
อัดกันเองครับ แล้วก็พี่ตอนก็ช่วยมา คิว ซี ให้ว่าเอ้ยอันนี้ อีกนิดนึงน้อยลงอะไรเงี้ยฮะ
อืมก็คืออาจจะมีใส่
ครับ
อะไรกุ้งกิ้งบ้างอะไรบ้างอย่างของ
ใช่
percussion เนี้ยเอา wind chime ที่เป็นเสียงสวรรค์นะครับ
วินชาม อัดดนตรีเนี่ยอัดสดทุกชิ้นครับไม่มีแบบว่าทำคอมพิวเตอร์เลยครับ
อืมสุดยอดจริงเดียวนะฮะแล้วก็มีการเสริมเข้ามาอย่างที่บอกว่าเสียงของพี่เควิน
ใช่นานครับ ครับ ครับพี่พี่พี่เควินจากวง
ค่ะ
The Begin ครับ
The Begins โอเค
มือกลองเดอะบิกินที่ใส่ชุดทองเสื้อกั๊กเป็น
กลองเป็นกลอง
อีกแล้ว
ชาวต่างชาติ
นี่เธอคุณนี่ทุกทุกทุกเทปเลยที่แบบว่าเกี่ยวกับวง
ใช่
The Begins นี่จะมีชุดทองตลอด
เอา
ต้อง
ยิ่ง
ชอบ
มีครับ
พี่ต๋องนี่ชุดชุดทอง
เฮ้ย
ชุดทองชุดทอง
เขาเป็นจุดขาย
อืม
ชุดทอง
I know
ก็เนี่ยตอน แรกก็จะทำเหมือนกันแหละแต่ว่า
I know ชุดทอง
ใช่
เออแต่ว่าพี่จิ๋วห้ามไว้บอกว่าพี่ขอแล้วกัน
แต่ไม่รอด อย่าเลยอย่าเลย
ดีแล้วล่ะ
ขอแล้วกันเออ
อย่าเลย พูดถึงเนื้อหาเพลงไปแล้ว แนวเพลงไปแล้วนะคะ สมาชิกเพลงคนที่มาทำเพลงด้วยโอ้โหต่างๆนานาพูดถึง feedback กันบ้างว่า ตอนนี้เนี่ย feedback ของเพลงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ผมขนลุกครับเออดีกว่าที่คิดเยอะมากครับคือแบบทุกคนรู้จักเพลงของเราแล้วก็แบบเออแม้ว่าจะยังไม่เยอะมากแต่ว่าทุกคนแบบรู้แล้วว่าวง PastTales คือพวกเราสี่คนแล้วก็
อืม
เออหลายๆคนก็ไม่ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นเพลงของ เอ เอฟ แต่ว่ามองว่าเป็น
เพลงของวง Pastel
วงของวงพวกเราครับใช่
แล้วมีบางคนก็อาจจะไม่รู้แบบ เพราะแนะนำกันบางทีดีเจบางคนก็แนะนำว่า PastTales วง PastTales วงใหม่ขึ้นมาก็ไม่ได้รู้ว่าเอ้ยมีสมาชิกเป็นก้อด้วยมีพี่จิ๋วมีใครอะไรอย่างนี้แต่ละคนนะครับ
ใช่ครับ ผมดีใจอีกอย่างหนึ่งที่สุดเลยนะครับก็คือเรามีกลุ่มคนที่เรียกว่าแฟนเพลง เข้ามา มากขึ้นครับคือเขารักพวกเราที่ตัวเพลงเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่รู้จักมาก่อนว่าพวกเราเป็นใครแต่เราอะ
บางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้เป็นก้อเอเอฟสาม
ไม่รู้ไม่รู้ว่าแบบคือเขาไม่ไม่ได้มองว่าเป็น
หรืออะไรอย่างนี้
เอฟ หรือมองว่าเป็นอะไรทั้งนั้นเขาบอกว่าเขาชอบเพลงเขาชอบผลงานพวกเรา
อืม
PastTales แล้วแบบมีอะไร มีอะไรผลงานอะไรใหม่ๆออกมาให้บอกเขาด้วยเขาจะติดตาม
อืม
คือแค่นี้เป็นความรู้สึกที่แบบ
แค่นี้เราแบบคืออันเนี้ยสุดแล้ว
ขนลุก
เราดีใจกันสุดๆแบบมันใช่แล้วล่ะเออ
ใช่คือคือต้องบอกก่อนว่าการเดินทางทุกการเดินทางครับมีจุดมุ่งหมายครับ
โอ้โห
ผมรู้สึกว่าตอนนี้เราบรรลุไปถึงจุดมุ่งหมายแรกแล้วก็เดินก้าวเลยออกมาแล้วด้วยอีกนิดนึงครับ
ขั้นต่อไปก็คืออยากจะให้เป็นยังไงอยากจะให้วงนี้เป็นยังไงอะไรยังไงซิงเกิลต่อไป
คือ คือเหมือนเดิมครับพวกเราไม่ได้คาดหวังให้เป็นวงที่
ยิ่งใหญ่
ดัง หรือยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าพวกเราอยากจะเป็นอีกหนึ่งวงที่ทุกๆคนแบบเรียกพวกเราว่าศิลปินตัวจริงครับ
อื
อ
ม
ใช่ครับ
ืม
ใช้เวลาครับใช้เวลา
ใช้เวลาครับต้อง
เป็นความหวังที่แบบว่าไม่ได้สูงมาก แต่คือแบบว่าเป็นความหวังที่ค่อนข้างอบอุ่นเนอะแบบว่าเหมือนแบบศิลปินจริงเลยอะพูดกันมาถึงขนาดนี้แล้วไม่ให้ฝากเพลงกันได้อย่างไร
ใช่ครับ
อ่าฝากเต็มๆไปเลยอ่ะ
คะพี่โจ ไหนๆฝากหน่อยนี่ก็
นี่เป็นผลงานที่พวกเรา PastTales ครับ ทำกันเองทุกขั้นตอนแล้วก็มีความตั้งใจจริงๆ อยากจะให้ทุกคนเปิดใจลองฟังเพลงของพวกเรานะครับ
มันมันมีช่องทางด้วยนะ
นี่ใครอยากฟังเพลงของก้อวง PastTales หรือว่าอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงพี่โจเพลงใครก็ตามนะคะ เข้าไปได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม สแลช เอ็ม พี สาม นะคะ โหลดกันได้เต็มที่ไปเลย
ครับ
หรือไม่ก็โทรไปที่สอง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 นะครับแล้วก็บอกไปเลยว่าอยากจะได้เพลงคนในเพลงเหงาแบบเต็มเพลงหรือว่าตกสำรวจก็ได้นะฮะหรือว่าลิงโทน
ต่อสำนวน
ลิงโทนคาร์เลงอะไรอย่างงี้
หรือว่าเสียงรอสายก็ได้ต้องพักกันก่อนแป๊บนึงดีกว่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าได้ตีหัวทั้งสี่คนแน่นอนครับกับการเล่นเกมกับวง
ค่ะ
PastTales ครับผม